สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณมิมี่
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่พักไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็กลับมาพบกับ อี พี สอง เช่นเดิมนะครับ กับการสอนทำขนมที่มีส่วนผสมของกาแฟนะครับกับกิจกรรมหนมกาแฟนั่นเองนะครับ
กาแฟใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งใน อี พี แรกเราก็ได้สอนทำใช่แล้วนะครับ
พุดดิ้งกาแฟนั่นเองนะคะ
และใน อี พี สอง วันนี้เราจะมาสอนการทำ
อ่า บานอฟฟี่ซอสกาแฟนะคะ
บานอฟฟี่ซอสกาแฟนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย ก่อนที่เราจะไปลงมือทำเรามารู้จักกับส่วนผสมกันก่อนนะครับซึ่งมันจะมีสองส่วนด้วยกันใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อ่าส่วนที่เป็นซอสนะคะ แล้วก็ส่วนแครกเกอร์นะคะ
ครับผม
อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูส่วนผสมตัวซอสเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า อ่า อันนี้นะคะก็คือน้ำตาลทรายนะคะ
อืมน้ำตาลนะครับ
อ่า น้ำตาลทรายก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะคะ เดี๋ยวทาง Tkpark นะคะ จะฝากสูตรไว้นะคะใช่
จะฝากสูตรไว้ให้นะครับ
ค่ะ แล้วก็เนยสดค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นวิปปิ้งครีมน้ำนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผงกาแฟนั่นเองนะคะ
อืม ครับผม
นางเอกหรือพระเอกของเรานั่นเองนะคะได้ทั้งสองใช่ไหมคะ
ได้ทั้งสองเลยนะครับนางเอกพระเอกก็ได้ทั้งสองบทเลยนะครับ
<laughs> แล้วก็เกลือนิดหนึ่งนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือวานิลานั่นเองนะคะที่ให้ความหอมของคาราเมล
ครับผม ใช่นะครับ
นะคะ
ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของซอสคาราเมลนะค่รับผม
ใช ใช่ ค่ะ
อืม
อ่าตัวต่อไปนะคะก็คือตัวแครกเกอร์นั่นเองนะคะ
นะครับ
วันนี้เราใช้แบบผงนั่นเองนะคะ
อ่านะ
มันจะมีอยู่สองแบบนะคะ ถ้าเราหาไม่ได้แบบบดนะคะ เรามีแบบแผ่นนะคะ ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็มาบดเองนั่นเองนะคะ อันนี้เราสะดวกที่แบบเรามีบดอยู่แล้วถูกไหมคะเราก็เลยใช่
ให้ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้ว ประหยัดเวลาด้วยนะครับผม
นะคะประหยัดเวลาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนยนะคะ เนยส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปละลายนะคะเราจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปละลายบนเตาก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ
อืมใช่ครับ
จะใช้เตาก็ได้หรือไมโครเวฟก็ได
อ่าได้ทั้งสองแบบเลยนะ
้นะคะใช่ นะคะ เราใช้เป็นเนยสดเค็มนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีผงโกโก้ ผงโกโก้อันนี้เราไม่ได้ตวงอะไรมาก เพราะว่าเราจะแต่งหน้านั่นเองนะคะ กับผงกาแฟนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยบานอฟฟี่ต้องมีอะไรคะ
กล้วยนะครับกล้วยหอม
อ่ามีกล้วยนะคะ
วันนี้เราใช้กล้วยหอมนะครับลูกใหญ่มาก
ใช่
กำลังสุกกำลังดีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นขนมที่หาเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นขนมที่หาทา
หากินหาทำหาทาน
ง่ายไหม
หาทาน
หาทานง่ายไหมคะ
จะว่าง่ายก็ง่ายนะ จะว่ายากก็ยาก
<laughs> แต่ขนมนี้นะคะ จะไม่ง้อเตาอบเลยนะคะใช่
อ้าวไม่งอนะครับ
เป็นขนมที่น่าทานมากแต่
ใช่
ง่ายๆนะคะ จะไม่ง้อเตาอบเลย
ง่ายๆนะครับผมไม่งอเตาอบนะครับขนมเรา
ใช่นะคะใช่อ่ะทีนี้เรามาลงมือกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ
อ่าเราจะเริ่มทำอะไรก่อนครับ
เราจะต้องทำเป็นซอสก่อนนะคะ
อ่าซอสนะครับผม
อ่า ซอสตัวนี้นะคะ เราต้องทำให้มันเย็นก่อน ไม่อย่างนั้นเวลาเราไปใส่ในตัวขนมวิปปิ้งครีมเราจะละลายนะคะ
อืม ครับผม
ฉะนั้นเราต้องทำวิปปิ้งครีมตัวนี้อ่าโทษทีซอสตัวนี้ให้เย็นลงก่อนนะคะอ่ะเราไปที่เตากันเลยนะคะ
อ่าที่เตานะครับ หม้อพร้อมนะครับ
หม้อพร้อม
พร้อม
อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปในหม้อนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามครั้งด้วยกัน เนื่องจากว่าน้ำตาลของเรามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราก็จะแบ่งไปสามครั้งนะคะ ไม่ต้องคนนะคะแค่
อื ม
อ่าเราเรียกว่าอะไร ร่อนร่อนนะคะอ่าใช่
ร่อนนะครับ
อารมณ์เหมือนคล้ายๆคาราเมลนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงไปน้ำตาลของเราจะเป็นสีดำนะคะ
อื ม
อันนี้เราจะทำให้มันเป็นคาราเมลก็คือสีน้ำตาลใช่ระหว่างที่เรารอน้ำตาลไหม้นะคะหนึ่งก็คือวิปปิ้งครีมของเรานะคะ
สีน้ำตาลนะครับ
เราก็จะใส่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือกาแฟ นะคะ ใครไม่ชอบกาแฟหรือยังไงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
อืมติดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
ใช่ค่ะ คนเลยค่ะ
คนนะครับ
อ่านะคะ พอเราได้น้ำตาลประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ชั้นที่สองมาเลยค่ะ
ชั้นที่สองนะครับ
ใช่
มาชั้นที่สอง
ชั้นที่สองก็ลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ต้องคนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือรอให้มันละลายเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเท รอบที่สามนะคะให้หมดเลยใช่ค่ะ
รอบที่สามรอบสุดท้ายเนาะเทหมดเลยนะครับอันนี้สามเหลี่ยม
เททั้ง โอเคค่ะ แล้วก็รอให้น้ำตาลละลายจนหมดนะคะ แล้วก็เราจะใส่ตัววิปปิ้งครีม แล้วก็ตามด้วยเกลือ
วิปครีมเกลือ
อ่าแล้วก็วานิลา แล้วก็เนยนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ก็คือรอให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ จนหมด อ่ะ น้ำตาลของเรานะคะ ก็ละลายหมดแล้วนะคะละลายดีหมดแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆใส่ตัววิปปิ้งครีมที่เราผสมกาแฟนะคะ
อืมครับผม
เราจะใส่อ่าทีละน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
อืมอืม
อ่าทีนี้เราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่
ใส่เกลือ
วานิลาลงไปเลยนะคะใช่ค่ะ
ใส่หมดเลยนะครับ วานิลา
เราให้หนืดนิดนึงนะคะ
สีเริ่มเข้มขึ้นนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีตัวกาแฟอยู่นะคะ
อืม
มันก็เลยสีเข้มนะคะ ถ้าใครไม่ชอบขมแล้วก็ลดตัวกาแฟนะคะ อ่าทีนี้นะคะ พอซอสของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาลงจากเตานะคะ แล้วก็ใส่เนยเลยค่ะ
ใส่เนยนะครับ
ระวังร้อนนะคะ
ใส่หมดเลยทีเดียวเลยใช่ไหมครับทั้งเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่เลย อ่า
สีสวยมากเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้ก็คือเราคนจนกว่า
เนยจะละลายเนาะ
เนยจะละลายใช่ค่ะ อ่า
อ่าเรียบร้อยนะครับนี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ
หมดแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือรอให้มันเย็นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปนะคะอ่า
อ่าครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวบานอฟฟี่กัน
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ เนยละลายนะคะเนยละลายเนี่ยจะต้องทำยังไงก็คือเราเอาน้ำนะคะ ใส่หม้อตั้งไฟไว้นะคะ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้เราต้องละลายเนยก่อน ก็คือเราเอาเนยส่วน ตัวขนมอะค่ะ ใส่ลงไปในอ่างผสมของเราที่เป็นสเตนเลสหรืออลูมิเนียมก็ได้นะคะ ก็เท่านี้เองค่ะ แล้วก็ไปละลายได้เลยนะคะ
อืมครับผม
รอให้เนยละลายจนหมดนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ
อ่า
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเอาเนยนะคะ
ครับผม
ใส่ลงไปในตัวแครกเกอร์นะคะ
ครับผม เพื่อเราจะขั้นตอนนี้เราจะมาทำตัวบานอฟฟี่กันนะครับซอสกาแฟเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือเราเอาเนยที่เราละลายนะคะ ใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะก็คือประมาณนี้นะคะ
คนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าเทเนยลงไปจนหมดนะคะ เราค่อยๆใส่ เพราะว่าเราจะไม่ให้แป้งของเราค่ะเหลวจนเกินไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวแครกเกอร์ของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะชื้นๆประมาณนี้นะคะ
อืมครับผม
อ่าต่อไปเราจะมาตีส่วนตัวครีมนะคะ ก็คือวิปปิ้งครีมนั่นเองนะคะ วันนี้ครูใช้เป็น แบบผงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือแบบหวานหวานก็คือเขาเรียกว่าหวานพอดีเลยนะคะใช่
หวานพอดีนะครับ
ก็เราก็จะมาตีเราต้องรองนะคะ ก็คือตัวด้านล่างนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งอยู่นะคะ
จะเป็นน้ำแข็ง
แล้วก็เราก็จะตีกับน้ำแข็งด้วยนะคะ
ใส่หมดเลยไหมครับคุณครูต้องใส่หมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ
เนียนนะครับเป็นสีขาวเนียนมากนะครับ
เนียนไหมคะเนียนอ่าเดี๋ยวเราจะใช้ใช้สองถุงนะคะ ก็
เทลงไปเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ อ่าเราจะใช้น้ำเย็นตีนะคะ อันนี้ก็คือเราทำน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะ ต้องตวงก่อนนะคะ จะใช้หนึ่งถ้วยนะคะ ต่อต่อถุง อ่านะคะ
สองถุงก็สองถ้วย
ใส่ไปเลยใช่ค่ะ อ่ะตีได้เลยค่ะ
เบอร์ไหนดีครับ
อ่าเบอร์แรงสุดเลยอ่ะแรกๆมันมันเป็นผงนะคะ เราจะไม่ให้มันฟุ้ง เราเปิดเบอร์สองถึงเบอร์สามก่อนนะคะ พอมันเริ่มเข้ากันเสร็จแล้วก็ค่อย speed แรงนะคะ อ่า วนเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะอ่าละลายตัวกาแฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี้นะคะ พอเราได้ตัวตัวครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำกาแฟลงไปนะคะ ที่เราไม่ละลายกับน้ำร้อนเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าสมมติเราเอาน้ำร้อนลงไปในครีมนะคะ ครีมมันจะละลายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นละลายกับน้ำเย็นเลยปกติถ้ามันมีเศษนิดหน่อยเราก็กรองนะคะ แค่นั้นเองนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ สีก็เริ่มมาใช่ไหมคะเออ ถ้าใครชอบขมหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ปรับสูตรได้นะคะ อ่า ครีมของเราก็สวยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะตีให้มันเข้ากันอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ตีต่อเลยอีกนิดนึงก็จะใช้ได้แล้วค่ะเบอร์
เบอร์ เบอร์แรง
เบอร์แรงเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะไม่เอาออกจากกะละมังที่มีน้ำแข็งนะคะ เนื่องจากว่าเราจะให้มันเซตตัวอยู่แบบนี้จนกว่าเราจะแต่งขนมจนหมดนั่นเองนะคะ
อืม ขออนุญาตเก็บนี้ก่อนนะ
ค่ะ ส่วนกล้วยนะคะ เราจะไม่หั่นตั้งไว้นะคะ เนื่องจากว่ากล้วยอ่ะถ้าสมมติเราหั่นตั้งไว้นะคะ มันจะดำนั่นเองจะไม่สวย เราจะปอกให้สดๆเลย แล้วก็หั่นแต่งนั่นเองขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบนั่นเองนะคะวันนี้
ครับผม ประกอบนะครับ กับบานอฟฟี่ซอสกาแฟนั่นเองนะครับ
ใช่ ซอสกาแฟ วันนี้ครูใช้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ใครจะใช้ทรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้ครูใช้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะโอเคนะคะ นั้นก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาแครกเกอร์ที่เราผสมเนยนะคะ ลงไปนะคะ ให้พอดีพอดีนะคะ ถ้าเราทำขายเราจะชั่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำกินเองเราก็กะประมาณเอา
อืม กะประมาณเอานะครับ
ใช่
ประมาณไหน
ค่ะ
ก็ต้องกดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องกดแรงนะคะ
อืม
แค่ให้เสมอกันแค่นั้นพอนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นลายนะคะ เราก็แค่บีบให้มันโดนแบบนี้นะคะ
บีบนะครับ อืม
มันจะได้สวยๆนั่นเอง ไม่ต้องไปแบบ พิถีพิถันมากนะคะ แค่ เขาเรียกว่าอะไร ศิลปะเนาะ
ศิลปะไม่ต้องอะไรมากนะครับ
ใช่
ทำแบบง่ายๆก็พอนะครับ
ใช่ ค่ะ ต่อไปนะคะ กล้วยเมื่อกี้ครูอธิบายแล้วว่าอย่าปอกทิ้งไว้นะคะ เนื่องจากว่ามันจะดำนั่นเองใช่
จะดำนะครับ ต้องดูไม่สวย
ใช่ค่ะ เราก็จะตัดตอนที่เราใช้นะคะ ทีนี้ เราก็ตัด ตามชอบเลยนะคะ แต่งได้เลยนะคะ ร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
เราก็จะราดซอสอีกนิดนึงนะคะ ก็ราดลงไปเลยนะคะ ชอบหวานชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ ชอบซอสเยอะๆก็
ก็ใส่เยอะนะครับผม
ตามใจเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่เราตีครีมเมื่อกี้นะคะ
ที่เราตีเมื่อสักครู่นะครับนี่ครีมของเรา
ใช่ แล้วก็บีบลงไปได้เลยนะคะ
สวยโอ้ดูแพง <laughs> ดูแพงขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด
ดูแพงใช่ไหมคะ ใช่ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบนะคะ
ใช่นะครับ
อ่าประมาณนี้
อืมสวยหน้าตาสวยนะครับ
ใช
เท่ากั่บอร่อย
<laughs> ต่อไปนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเราก็จะตกแต่งนิดนึงนะคะ
อ่านะครับ อ่าด้วยผงกับ
ด้วยผงกาแฟ
อ่ากาแฟ
ผงกาแฟนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ พร้อมกับผงโกโก้นิดนึงนะคะ
ผสมกันกาแฟกับโกโก้นะครับ
ใช่ค่ะผสมลงไปเลยนะคะ เคาะเคาะเคาะมานิดนึงนะคะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยแต่ก็เช็ดได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ตบท้ายด้วยนะคะท็อปปิ้งอย่าอันนี้นะคะก็คือเม็ดกาแฟนะคะ
อืม เม็ดกาแฟนะครับ
วันนี้เราทำอะไรคะ
ขนมที่มีส่วนผสมของกาแฟนะครับ
<chuckles> ใช่นะคะเราก็จะไม่ลืมที่จะใส่เม็ดกาแฟ
กาแฟลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ ก็วางลงไปเลย จะกินก็ได้นะคะ ได้ไหม
ได้
<chuckles> ได้
อร่อยนะครับกาแฟช่วยลดน้ำหนักด้วยนะครับ
เออเราก็โรยโรยใช่
ลองไปกินดู
ใช่
ถ้าอยากผอม
ขยับหอมนะคะ ก็ตามใจเราแล้วก็สุดท้าย่นะคะ
ใช
เก๋ๆนิดนึงก็จะเป็นใบมิ้นท์นะคะ
นะครับ แต่งเพื่อความสวยงาม
ใช่ มิ้นท์ของเราก็จะเหี่ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนึ่งจากอากาศมันร้อน
ใช่นะครับ
เออ
เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับว้าว
อ่า น่าทานไหมคะ
นะครับ
ว้าว
สวยมากนะครับนี
สวยงามนะคะ
่
อ่า ทีนี้ก็เราก็จะปิดฝานะคะ
ปิดนะครับ ปิดก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดมาชิมกันต่อ
อาใช่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
เออ เป็นขนมที่ไม่ง้อเตาอบเลยใช่ไหมคะทำง่ายด้วย
อืม ใช่ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยทำง่ายมากนะครับผม
ใช่ค่ะ ให้พี่อูมชิมนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
ช้อนพร้อมแล
รอดูนะค้ะ <chuckles>
วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ
เอาเลยค่ะ แต่ให้ดีนะคะ คือเราเอาไปแช่เย็นนะคะ
หอม
จะกินอร่อยมากนะคะ
หอมกลิ่นกาแฟแบบเตะจมูกมากเลยนะครับเราจะทำการชิมนะครับ
หอมกาแฟ <chuckles> ใช่ไหมคะ
เรา
อันนี้เป็นสูตรที่ครูมี่คิดขึ้นมานะคะจะไม่มีที่อื่นเลยใช่
นะครับอ่าเราแบบ ครีมนิดนึงนะครับ อ่าครีมนิดเดียวพอนะครับ
ค่ะ ละมุนไหมคะ <chuckles>
ละมุนมากนะครับ
ละมุนใช่ไหมคะ
ที่แบบ
อร่อยอร่อยใช่ไหมคะอ่า
ละมุนอร่อยมากเลยนะครับอืม
อันนี้ยังไม่ได้แช่เย็นใช่ไหมคะ ถ้าแช่เย็นจะขนาดไหน
ใช่ใช่นี่ทานแบบธรรมดาอร่อยมากเลย
<chuckles> ใช่ไหมคะ
อืม
อ่า อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ก็คือของดีนะคะ อ่า เราจะต้องใส่ใจนะคะ เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเสร็จเรามีความตั้งใจอะไรก็จะสำเร็จนะคะ
เรียบร้อยนะครับวันนี้เมนูที่สองของเรากับเมนูที่มีชื่อว่าบานอฟฟี่ซอสกาแฟนะครับ
เรียบร้อย บานอฟฟี่ซอสกาแฟ นะคะ
ซึ่งทำไม่ยากเลยนะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำกันได้นะครับสำหรับใครที่ทำตามไม่ทันหรือว่าอยากได้สูตรนะครับ
ไม่ยากเลยนะคะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทางเพจ ที เค เรา
ค่ะ
จะทิ้งสูตรนะครับใต้
สูตรไว้นะคะ อ่า
ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์ก็สามารถที่จะดึงไปทำกันได้เลยนะครับผมก็วันนี้
ใต้คลิปค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าใคร ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ inbox ถามได้นะคะ
ได้นะครับใช่แล้วนะครับรวมทั้งใครอยากจะได้คุณมิมี่สอนนะครับเป็นการส่วนตัวส่วนตัวนะครับ
ยินดีค่ะยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเบอร์ติดต่อของคุณมิมี่ไว้ให้ด้ว้ยนะครับผม
ได ค่ะ ก็
ก็
เนาะสุดท้าย
ยังไงครับอิ่มแล้ว
<chuckles> ก็ขอขอบคุณทาง Tkpark นะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ ที่ให้มาเป็นวิทยากร แล้วก็มอบความรู้ดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ
ใช่นะครับ ก็เจอเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ
อีต่อไปได
มาติดตามกันว่าอี
้ค่ะ
พีต่อไปเนี่ยจะมีอะไรแปลกใหม่นำมาเสนอกันนะครับสำหรับในวันนี้พี่อูม
คุณมิมี่ค่ะ
นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ